สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์เช่นเคยครับกับช่องพญาเต่านาคราชครับนะ เดือนนี้ก็ลงไปแล้วสามคลิปนะครับทุกคนในงวดนี้ลงไปแล้วสามคลิปนะครับเนาะคลิปที่ผ่านมาก็ได้เล่าสู่กันฟังด้วยได้มาหาแนวทางโชคลาภกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณเลขกันเลยในงวดวันที่สิบ ไม่ใช่สิในงวดวันที่สองพฤษภานะสองพฤษภางวดนี้ตรงกับวันอาทิตย์ จะมาเลขไหนเลขไหนจะมาอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะมาเท้าความก่อน วันนั้นที่ได้คุยกันไปนะได้คุยกันไปแล้วก็ได้ลง YouTube ให้ทุกคนไป นะ วันที่ลง YouTube ให้ทุกคนไป นะครับเนาะพอหลังจากลง YouTube เสร็จ นะก็ คืนนั้นได้ซื้อซื้อเลขไว้เรียบร้อยแล้ว ซื้อเลขไว้เรียบร้อยแล้วล่ะวันที่ลง YouTube เนาะได้พอซื้อเสร็จก็ได้มาลง YouTube ก็ซื้อซื้อนี่ก็คือซื้อลอตเตอรี่ไว้ทุกคน ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็เลยเอาลอตเตอรี่นะไปใส่ในกล่องที่เป็นเงินเหรียญอาจารย์จะมีมีกล่องเงินเหรียญเนาะเงินเหรียญก็จะเอาใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้แล้วก็เอาไว้บน หัวเตียงนอนเอาไว้บนหัวเตียงนอนพอไว้บนหัวหัวเตียงนอนเสร็จก็อธิษฐานนะอธิษฐานบอกกล่าวอะไรต่างๆไปให้มีโชคมีลาภเด้อได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องผู้คนก็เลยบอกงี้เนาะอ่าพอหลังจากอ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นมาสวดมนต์ พอขึ้นมาสวดมนต์ พอขึ้นมาสวดมนต์ก็มาสวดมนต์เสร็จก็มาเล่าเลขเล่าอะไรต่างๆให้ทุกคนฟังนะแล้วก็เอาลง YouTube นั่นแหละนะพอหลังจากที่สวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเสร็จก็เข้านอนปกตินี่แหละก็เข้านอนพอสวดมนต์เสร็จก็เข้านอนปกติ ออยู่ประมาณสักช่วงเพราะว่ามันพอพอพอฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมานี่มันก็ประมาณตีห้า ตื่นขึ้นมาประมาณตีห้า ก็ฝันพอดีทุกคนฝันพอดีในความฝันเนี่ยในความฝันเนี่ยคือฝัน ฝันว่าไปบ้านหลังหนึ่ง ไปในบ้านหลังหนึ่งบ้านบ้านนั้น บ้านนั้นก็เพิ่งจัดงานบวชไปพอดีก็เป็นงานบวชของลูกศิษย์พอดีนะได้ไปงานบวชของลูกศิษย์พอดีก็ไปฝันฝันว่า ฝันว่ากำลังไปเก็บ แมงแมงอ่าถ้าถ้าเป็นภาษาอีสานไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็น่าจะเรียกอันเดียวกันเนาะไปเก็บแมงกีซอนมา แมงกีซอนเป็นแมงเกาหลี <laughs> เอาไม่ใช่นะแมงกีซอนนะที่มันจะมุดมุดอยู่ในดินน่ะ นะที่เขาจะเอามามาคั่วมาทอดมาทำ นึ่งมาทำอาหารกินมาทำน้ำพริกกินก็ได้หลายอย่างนะก็ฝันว่า ได้ไปเก็บแมงกีซอน นะไปเก็บแมงกีซอนกำลังออกเต็มเลยก็ใช้ไฟเนี่ยส่องเก็บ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 นะที่มันมันออกมาจากพื้นอ่ะกำลังเก็บเก็บอยู่ เออ แล้วก็มาสะดุ้งตื่น ก็เลยคิดว่า ถ้ามันฝันแบบนี้เนาะถ้ามันฝันแบบนี้ก็คือแบบว่า มันมีโชคอ่ามันฝันว่าได้เก็บหรือได้ของอะไรเงี้ยเพราะว่าได้เสี่ยงเลขไว้แล้วใช่ไหมเสี่ยงเลขซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ก็เลยว่าหรือว่าเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้นี่มันจะถูกหรือเปล่าหรือว่าได้เลขมาแล้วอยู่กับลอตเตอรี่หรือเปล่าอย่างนี้นะฝันเพราะว่าถ้าถ้าฝันแบบนี้เนี่ยมันชอบถูกเวลาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วมาฝันว่าได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ได้ของนั่นนี่แล้วมันจะถูกเลยทุกคนนะงวดนี้ก็ ฝันแบบเดิมอยู่แล้วทุกคน นะฝันว่าได้ไปจับเนี่ยเออฝันว่าได้ไปจับเนี่ย มันจะเป็นเลขอะไรยังไงทุกคนนะหรือว่าเลขที่ซื้อไว้ นะเลขที่ซื้อไว้ก็จะเขียนบอกทุกคน นะเลขที่ซื้อไว้ก่อนที่จะบอกทุกคนลั่นระฆังก่อนเปิดโชคเปิดลาภก่อนนะ เทพเทวดาเลขที่จะบอกนี้ถ้าฝันนี้แม่นฝันนี้ยำก็ขอให้นำพา เสียงที่ข้าพเจ้าได้บอกโชคลาภทุกคนนี้นะผ่านช่อง YouTube นี้นำพาทุกคนมีโชคร่วมกันเด้อ เอารวยละทีนี้นะ นะฮะเลขนะครับเลขเลขอะไรก็มาเขียนดูกันก่อน นะ อืม แนวทางเลขนะครับเนาะเลขที่ซื้อไว้ เลขที่ซื้อไว้เนี่ยมันมีอยู่ไม่มากตัวนะครับแต่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ที่ซื้อแบบว่าพอพอพอซื้อตอนกลางวันน่ะแล้วก็กลางคืนก็มาฝันน่ะมันก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะแต่จะเขียนรวมนะว่าซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างนะครับนะเอาเป็นเลขสองตัวนะเพราะว่าเลขสามตัวก็พอจำได้อยู่เลขสองตัวจะจำได้แม่นกว่านะครับเนาะเลขสามตัวเนี่ยที่คร่าวๆที่ซื้อไว้นะครับ เลขสามตัวที่คร่าวๆที่ซื้อไว้มี เออ นี่ อืมตัวไหนอีก ก็ซื้อไว้แค่นี้นะทุกคน นะ เออก็ซื้อไว้แค่นี้ เนี่ยทุกคน แล้วเลขที่ซื้อไว้อีกอีกตัวหนึ่งมันอะไรนะ จำไม่นี่แหละประมาณนี้นี่นี่ทุกคนนี่ นี่คือเลขที่ซื้อไว้ อันนี้เลขสามตัวที่จำได้นะครับ เลขสามตัวที่ซื้อแล้วจำได้ ตอนนั้นก็จะเป็นเลขสองตัวที่ตัดซื้อเอางั้นมันก็เป็นหางนี่แหละนี่ นี่นี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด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 สี่ เจ็ดสี่สี่ สี่สองห้า นะเลขสี่สี่เลขสองห้าเลขแปดเก้าเลขเจ็ดสี่นี่ อันนี้คือที่ซื้อ ลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกคนที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็พอซื้อไว้เสร็จก็มาฝันนี่แหละฝันว่าได้ไปเก็บของได้กินของ แล้วก็ มันฝันฝันล็อตแรกเนี่ยจะซื้อล็อตแรกจะซื้อพวกนี้ไว้นี่ล็อตแรกซื้อนี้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 ไว้ แล้วก็มาฝันว่าได้ไปได้ไปขุดแย้ ฝันครั้งแรกนะที่ซื้อไว้ชุดแรกก็คือฝันว่าได้ไปขุดแย้แล้วก็พอขุดแย้ได้แย้มาเสร็จปุ๊บก็เดินมาก็มีหม้อหม้อใหญ่ๆเขากำลังต้มเนื้ออยู่ต้มนุงต้มเนื้ออยู่อาจารย์ก็เลยว่าโอ้มันจะพอคนกินไหมเนี่ยอาจารย์ก็เลยเดินไปหั่นเนื้อชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยชิ้นใหญ่ๆเงี้ยนะเป็นมีซี่โครงมีกระดูกด้วยมีเนื้อใหญ่ๆเงี้ยหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอาไปลงหม้อ ไว้แจกคนอะไรเงี้ยทุกคนทำไมมันรู้สึกฝันดีจังเลยนะมันจะได้โชคจริงหรออ้าวนี่เลขทุกคนนะอันนี้คือเลขแนวทางเนาะ แต่สำหรับตัวอาจารย์ เลขแล้วมันไปตรงกับที่ใครได้ฟังอาจารย์นะใครได้ฟังอาจารย์ที่ว่าอาจารย์นั่งนั่งรับแขกญาติพี่น้องดูดวงอยู่ตรงเนี้ยแล้วทีนี้มันมีจิ้งจกอยู่ผนังข้างหลังเนี่ยมันวิ่งมามันวิ่งมาทั้งหมดสี่ตัว จิ้งจกมันวิ่งมาทั้งหมดสี่ตัว แล้วพอจิ้งจกวิ่งมาสี่ตัวเสร็จปุ๊บน่ะ อยู่ดีๆมันก็วิ่งมามันก็วิ่งมาผสมพันธุ์กันมันวิ่งมาผสมพันธุ์กันสองตัวนะสองสองตัวนี้วิ่งมาผสมตัวนี้อีกสองตัวก็วิ่งผสมกันน่ะมันมีสี่ตัวแต่มันวิ่งมาผสมพันธุ์กันอยู่คนละคู่แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้เลย นี่ จะตีเป็นอะไร สองสองอ่ะเลขเบิ้ลถ้าเลขเบิ้ลก็น่าจะเป็นสองสองเจ็ดเจ็ด สี่สี่ อย่างนี้ไหม เออสองสองเจ็ดเจ็ดสี่สี่ถ้าเป็นเลขเบิ้ล เออเพราะมันจับสองคู่ไงนะหรือ ถ้าเลขสามตัวหรือใครจะใครตีเป็นเลขอะไรทุกคนก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกหน่อยนะใครตีเป็นเลขอะไรจิ้งจกสี่ตัว วิ่งมาผสมพันธุ์กันตัวนี้ก็วิ่งผสมทับตัวนี้ตัวนี้ก็วิ่งผสมทับตัวนี้เนี่ยอืมจะเป็นเจ็ด สี่สองหรือเปล่าหรือ หรือเออหรือ สองเจ็ดสี่ เนี่ยสองก็คือ มันสี่ตัวสิมันต้องเป็นสี่ สี่นี่คือมันมีสี่ตัว จิ้งจกน้ำเจ็ดเจ็ดไง สี่เจ็ด ถ้าตีเป็นเลขสองตัวก็เป็นสี่เจ็ด สี่เจ็ดก็ได้สองเจ็ดก็ได้ สี่เจ็ดสองเจ็ด อ่าสองสี่ ถ้าเลขเบิ้ลก็คือสองสองเจ็ดเจ็ดสี่สี่อ่านี่เลขมันก็ตรงกับอาจารย์ซื้อทุกคนนี่ นี่อ้าวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ เราก็มาเล่นตัดออกมาเล่นเป็นเจ็ดสี่สี่ อ่า แล้วก็ สี่ อ่าเจ็ดอ่าสี่เจ็ด เนี่ยสี่เจ็ดเลขเบิ้ลอยากเลขเบิ้ลทุกคนวันอาทิตย์มันชอบมีเบิ้ลนะก็เล่นสองสอง เจ็ดเจ็ดแล้วก็สี่สี่ นะแต่ถ้าเล่นเลขเลขไม่เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สอง อ่ามีเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สองหรือสอง สี่เจ็ด เออสองสี่เจ็ด มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละทุกคนเจ็ดสี่สี่ก็ตัวเดียวกันกับเจ็ดสี่สองนี่แหละแล้วก็สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะแต่ตัวที่มาดักแล้วมีเปอร์เซ็นต์ออกก็คือแปดเก้า นะครับแปดเก้า แล้วก็ ตัวไหนอีกล่ะมันก็ชอบมีแค่นี้แหละทุกคนนะเลขมีแค่นี้นะ ฟันไปเลยเน้นเน้นมีแค่นี้ นะ ให้โชคลาภนะเสกก่อนมหาละรวยมหาละรวยสิทธิชัยมังคลังเมตตันติติสวโหมขอเรียกโชคเรียกลาภนี้นำพาให้ทุกคนจงมีโชคมีลาภรวย รวย มหาละรวยอ้าว ให้ดังไปเลยวันนี้ทุกคน สนั่นหวั่นไหว ยังไงก็มีโชคมีลาภนะทุกคนอาจารย์ชอบ อยู่แค่นี้แหละเลขอ่ะสรุปไปเลย วันเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่ สี่ อ่าสองเจ็ดสี่ สี่สี่สี่เจ็ด อ่า เจ็ดเจ็ด อ่าเจ็ดสอง ถ้าตัวตัวดักล่างแปดเก้า อ่ะฟันไปทุกคน นะฟันเน้นๆมีอยู่สี่ตัว สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดเก้า นะ ตัวกัน ตัวกันพลาดสองห้าแต่สองห้าทุกคนนำมาตลอดปีมันไม่ออกสักทีทุกคน นะสองห้าไม่ออกเลขดังเลขดังก็มีห้าแปด ศูนย์แปดศูนย์สองพวกเนี้ยเลขดังไป นะเราก็ไม่ไปเล่นเลขดังเนาะมันดังมันอั้นนะก็เล่นเลขอาจารย์นี่แหละเนาะเกิดมันถูกร่วมกันทุกคนยังไงก็ขอให้มีโชคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะวันนี้ก็มาบอกแนวทางโชคลาภขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันรวยวันที่สองพฤษภาครับ